สวัสดีครับพบกับผมนะครับ JJameSS อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ พบกับการรีวิวรถหม้อทอดนะฮะ <laughs> หรือว่าฮุนไดนั่นเองนะผมจะให้น้องนะครับผม มาเหวี่ยงให้ดูนะครับ เป็น รถ คันใหม่ประจำเดือนแพทมีนาคมที่ผ่านมานะฮะก็ ผมได้ซื้อ เซตมาใส่นะเป็นเซตล้อเล็กนะฮะหลังคาสูงมากนะครับ อันนี้ก็ คือจะมาทดลองในการเหวี่ยงให้ดูว่าเป็นยังไงนะสำหรับ รถหม้อทอดคันนี้นะบอกเลยว่าเบานะค่อนข้างเบามากพวงมาลัยมันเบาเนาะแล้วก็ ถ้าขับดีๆขับตรงๆนะค่อนข้างขับยากครับเพราะว่า หลังคามันสูงหลังคามันก็เขาเรียกว่าอะไร มันบังทัศนวิสัยในการมองด้านหน้านะคือทำให้ขับยากมาก นะถ้าจะใส่เซ็ตก็แนะนำให้ถอดเซ็ตดีกว่าหรือไม่ก็ปิดตามันไปซะนะมันทำให้ขับง่ายขึ้นนิดหนึ่งนะแต่รถมันค่อนข้างเบาครับแล้วก็ขับได้โอเคนะ ผมมองงั้น นะครับก็ ไปหาซื้อกันได้นะเซ็ตมันก็ไม่แพงนะประมาณ300กว่าบาทนะครับลดราคารถก็มา200กว่านะครับ ก็เป็นฉายามันเนี่ยมีคนตั้งให้ว่ารถหม้อทอดนะคือเหมือนนะ รถชื่อจริงคือฮุนไดนะฮุนได รถบ้านของเรานั่นเองครับ ก็ ลองซื้อมาขับใช้มาเล่นกันดูเนาะอันนี้ก็ ข้อดีก็คือ ไม่มีนะ <laughs> ไม่ใช่ข้อดีคือมันก็ มันรถคันที่สูงนะก็ง่ายๆว่าเจอเหรียญเนี่ยไม่ต้องกระโดดเก็บเลยนะคือมันสามารถ ขับตรงๆก็เก็บเหรียญได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกระโดด ส่วนข้อเสียคือมันมองยากครับ มันทัศนวิสัยในการขับขี่มันขับยากนิดหนึ่งครับ นอกจากจะเราจะเหวี่ยงเป็น เราก็ จะทำให้ขับขี่เนี่ยไหมเวลาเราขับตรงๆนะมันขับยากครับเพราะว่ามันบังด้านหน้ามันมองไม่เห็นรถอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราเหวี่ยงอ่ะรถมันตะแคงข้างใช่ไหมมันก็จะเห็นด้านข้าง ก็คือจะขับได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็แต่ก็ง่ายๆว่า <laughs> เป็นรถที่ซื้อมาเพื่อเก็บเวลให้ตันแล้วก็จอดไว้นั่นแหละนะไม่ได้เอามาขับขี่ไม่ได้เอามาวิ่ง quest หรอก นะครับนี่ผมได้มา up level จนใกล้จะตัน200ละ นะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะ เป็นรถ patch ประจำเดือนมีนาคมนะครับเพิ่งเข้ามาไม่นานมานี้เองมันค่อนข้างฮาเลย ก็สนุกดีนะขับคันนี้นะคือรถมันผมว่าเลี้ยวง่ายนะข้อดีคือมันเลี้ยวง่ายอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เลี้ยวง่ายยังไงบ้างก็คือง่ายๆว่าเลี้ยวง่ายกว่า3 door เลี้ยวง่ายกว่า3ประตูเพราะว่า มันคือถ้าเกิดทุกคนน่าจะมี3ประตูกันเยอะผมว่านะเพราะว่าไอ้รถ3ประตูนะมัน เป็นยอดฮิตที่นิยมอยู่แล้ว แต่ผมมองว่าการขับขี่มันหักเลี้ยวยาก มันหัวมันหนัก ถ้าเทียบกับคันนี้นะ คันนี้เลี้ยวง่ายกว่าเยอะนะ ดูจากการขับขี่นะ เห็นไหม สนุกบอกเลยครับคันนี้ ข้อเสียอย่างเดียวคือ <laughs> มันมองทางยากนะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นการสาธิตวิ่งลุงรีบร้อนให้ดู1รอบนะครับ ซึ่ง ใกล้จะตันแล้วล่ะ 179 แล้ว รอบนี้ก็ 180 ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะ ไปแต่งสวยๆได้คันนี้ ผมว่าเหมาะกับไอ้นี่มากกว่า เปิดเพลงอ่ะ เปิดเพลงแดนซ์อะไรเงี้ย เปิดเพลง รถทัวร์ รถตู้อะไรเงี้ย เหมาะเลยคันเนี้ย <laughs> ก็ใกล้ครบรอบแล้วฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดคันนี้ตัน ผมเนี่ยจะมีรถ ขึ้นหน้าที่ 23 นะครับ ก็คันนี้เหลือเป็นคันสุดท้ายใน ID ผมที่ยังไม่ตัน 200 ที่เหลือจะตันหมดละ มันฮานะเห็นไหมเวลามันขับตะแคงข้างโคตรฮาเลย เห็นไหมโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว บีมลองเปิดเซตให้ดูที่ option set เป็นไงบ้าง นะอันนี้เป็น option set นะครับ ก็คือบวกเซต top ของทั่วไปนะ ก็คือเนี่ย บวก boost โอได้ 24% ประมาณนี้ครับ
โอ้แล้วรอบที่แล้วขับดีก็ไม่อัดไว้
ก็ ฮามากบอกเลย
รอบนี้ขับเหี้ยอัดไว้
<laughs> ก็
ชิบหาย
ในบีมดูหน้ารถดีหน้ารถเป็นไงบ้าง
21กับ22อะ
หน้ารถไหมโคตรฮาหน้ารถ เหมือนหม้อทอดโคตรๆเลยเห็นไหม <laughs> โคตรเหมือน โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับ ช่องของผมนะ ก็ขออนุญาตลาไปด้วยเรื่องนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ผมครับ